ประเด็นข่าวที่ดัง ประเด็นข่าวที่เป็นกระแสสำหรับคนบันเทิง วันนี้สาระแน สาระแน สาระแนบันเทิงของเรา จะมาเกาะติดเรื่องของเจนนี่และเรื่องของน้องเก้าเกริกพล ซึ่งกลายเป็นดราม่าไปแล้วสำหรับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากที่มีคนออกมาแฉเรื่องที่ทางค่ายไม่แบ่งผลประโยชน์ให้กับนักร้องชายเก้าเกริกพล ผู้ที่เข้าร่วม featuring เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวตามที่ตกลงกันไว้ โดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ผู้เป็นเจ้าของค่ายเพลงก็ได้ออกมาชี้แจงว่า ได้มีการจ่ายเงินไปแล้วจำนวน หนึ่งหมื่น บาทก่อนที่จะมาถ่าย เอ็ม วี และต่อมาก็ได้โทรมาทวงถามจากคุณพ่อของน้องเก้า แบบขอแบ่งเงินจากยอดวิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสม แต่ตนเองก็ไม่ได้ให้ เพราะไม่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรก และเจนนี่ก็ได้บอกอีกว่า ถึงแม้จะไม่ได้ตกลงกันไว้ แต่ตนเองก็ได้โอนเงินไปให้น้องจำนวน สองหมื่น บาท แต่น้องก็โอนเงินกลับมาเนื่องจากไม่สบายใจที่จะรับเงินในยอดนี้ ในส่วนของตัวน้องเก้าได้ออกมาพูดผ่าน เฟซบุ๊ก ของตัวเองเพื่อที่จะระบายความในใจ อึดอัดมาเป็นปี วันนี้มาแชร์กันมาบอกกันมาพูดกัน รู้กันวันนี้รู้กันให้หมดวันนี้แหละ ลองไปฟังน้องเก้าพูดกันว่าเป็นยังไงบ้าง รู้กันหมด รู้กันทุกคน รู้กันวันนี้แหละ
วันนี้รู้กันหมดทุกคนรู้กันหมดวันนี้ ต่อครับโอเคครับจัดไปครับพี่ หลังจากนั้นนะครับเราก็ขาดการติดต่อกันนะครับผมใจเย็นขอบคุณมากพี่ หลังจากนั้นเราขาดการติดต่อกันนะครับขาดการติดต่อไม่ได้ขาดแบบนู้นนะครับก็คือเราเริ่มติดต่อกันแบบ น้อยลงน้อยลงทุกครั้ง แล้วทีนี้ ตรงนี้เลยครับประเด็นครับ ที่พ่อผมโทรไป นี่ฮะประเด็นที่พ่อผมโทรไปนะครับผม ประเด็นที่พ่อผมโทรไปแป๊บหนึ่งผมขอเข้าเฟซผมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูแชทตรงนี้เลย ผมไม่ดูแชทตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่ดูแชทตรงนี้เลย ไอ้ที่บอกว่าพ่อผมโทรไปนะฮะพ่อผมโทรไปขอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมโคตรตลกตรงนี้เลย บอกว่าพ่อผมขอไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ และคุยในแบบคุยในเรื่อง พูดจาไม่ดีนักนะครับพูดจาไม่ดีนักเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่ายังไง แล้วพี่มีหลักฐานไหมพี่มีหลักฐานไหมที่เอามาพูดแบบนี้ จนทำให้พ่อผมโดนด่าผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครชอบนะครับให้พ่อ แม่ตัวเองนะครับของเราเนี่ยโดนด่า โดยคนไม่รู้ด่ายันโคตรนะฮะด่ายันโคตรเลยตะโกนเลยด่าแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะพี่ เขาจะเดี๋ยวผมให้ดูแชทพี่เจนนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูครับพี่เขาแคปพี่เขาแคปไม่หมดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับและตอนนี้มี เผื่อคนที่คนที่ที่ไม่รู้นะครับคนที่ไม่รู้มาเม้นผมไม่เป็นไรผมผมไม่เอาอะไรครับผม แต่ว่าวันนี้ผมจะมาชี้แจงให้รู้แจ้งกันไปเลยว่ามันเป็นมายังไง
คือวันนี้คือไม่ได้ต้องการเงินนะคะน้องไม่ได้ออกมาเพื่อต้องการเงินหรือเรียกร้องสิทธิ์อะไรนะคะแค่ต้องการออกมาพูดความจริงนะคะพูดความความจริงเท่านั้นนะคะ ก็คือจากที่น้องพูดก็แล้วแต่จะตัดสินกันเลยนะคะว่า ว่ายังไงวันนี้น้องก็เครียดมากบอกตรงๆว่าน้องยังไม่ได้นอนนะคะเมื่อคืนกับเด็กคนนึง ที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้แล้วน้องทนมาเป็นปีๆแล้วแล้ว
ไม่เป็นไม่ต้องเล่น ทางเล่นเอง
ไม่
สำหรับใครที่บอกว่าผมต้องการเงินนะครับผมต้องการเงินนี้ผมบอกเลยนะผมไม่ได้เกิดประเด็นนี้ไม่ได้เกิดจากครอบครัวของผมผมบอกเลยสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆนะครับผมบอกให้รู้ตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่ครอบครัวของผมที่ออกมาโพสแบบนี้และออกมาเรียกร้องตรงนี้ของของเราเนี่ยมันจบไปนานแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับสวัสดี แปดพัน คนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงทุกอย่างเลย ที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องจริงพาผมไปสาบานได้เลย อันนี้เป็นคำพูดสัญญาใจครับสัญญาใจคนเรารู้อยู่ครับว่า คำพูดเราครับ จำได้อยู่จำได้จำได้แม่นอยู่ว่าเราพูดอะไรกัน วันนั้นนะครับแล้วมาคืนคำวันนี้ผม ที่จริงอะผมไม่ได้อะไรกับพี่เขาแล้ว แต่มาแต่มาโพสต์แบบนี้ผมไม่โอเคผมบอกเลยผมไม่โอเค ผมบอกเลย เดี๋ยวนี้มันจบไปนานแล้วเพราะมัน แล้วก็ ไอเรื่องที่บอกว่าทำไมผมมาฟ้องกันตอนนี้นะครับ ทำไมผมมาฟ้องกันตอนนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผมมาฟ้องตอนนี้นะครับ ผมได้ทำหนังสือนะครับมีหลักฐานด้วยทำหนังสือยื่นไปให้พี่เขาแล้วที่บ้านก่อนตอนที่เพลงอะดังใหม่ๆผมยื่นไปให้แล้ว โดย พี่พี่เขาอะ ได้รับแล้ว หมื่น ได้รับแล้วนะครับได้รับเอกสารแล้วหมื่น ฟังดีนะครับได้รับเอกสารแล้วหมื่นนะฮะ ผมก็ ไม่เอาอะไร
คือ
ก็จบไปเลยตอนนั้นหลังจากนั้นก็จบกันไปเลยนะครับ อันนี้คือประเด็นของ ไอ้ที่ มีปัญหาอะไรกันเนี่ย นิดหนึ่งคงไม่นี้หรอกครับหลายเรื่องมากเดี๋ยวผมจะเล่าอีกมีเยอะ
ทีละประเด็นก่อนเลย
ทีละประเด็นนะครับทีละประเด็น เมื่อกี้ว่า
คือน้องสั่น <laughs> ไม่ต้องสั่น
ผมขอผมขอโทษด้วยนะถ้าผมถ้าผมสั่นนะครับผม
คือ
เมื่อคืนผมไม่ได้นอนเลยมือผมแบบ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ขาดการติดต่อนี่คือมันจบมันจบตรงนี้แล้วนะครับสำหรับสัญญาเจ็ดสิบสามสิบ ของเราจบกันไปตั้งแต่ผมส่งเอกสารไปให้พี่แล้วพี่ทำเมินนะครับมันจบไปตรงนี้ ผมไม่เอาตังค์พี่ ผมไม่เอาอะไรจากพี่ ผมไม่เรียกร้องอะไรเลย จบตั้งแต่ จบตั้งแต่ตอนนั้น <coughs> จบตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้น ความสัมพันธ์เราลดลงนะครับแย่ลง ที่แย่กว่านั้นนะฮะ ต่อจากนี้ครับผมต่อจากนี้นะครับแล้วก็หลายคนที่ ไม่รู้เรื่องราวแล้วก็เอาไป เอาไปบอกต่อๆกันจนตอนนี้ ผม โดนแบนงานบ้างนะครับไม่มีงานบ้างเอาไปพูดผมเห็นไลน์ผมเห็นไลน์เม้นแล้วนะครับที่ไม่รู้ความจริงแล้วเอาไปไปเม้นนะครับแต่ผมจะมาพูดตรงนี้หมดเลยนะครับ อันนี้เอาประเด็นก่อนประเด็นตรงนี้ก่อน นะครับ หลังจากนั้น หลายคนถามว่า คอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตงานต่างๆทุกอย่างทำไมไม่ไปร่วมงานกับเขา ทำไมเรายิงทำไมเราค่าตัวแพงอย่างนู้นอย่างนี้ผมเล่าให้ฟังฮะ อันนี้คือผมไม่ได้ว่าพี่นะครับแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้จะ ไม่ได้ว่าพี่ในส่วนนี้ในในส่วนของคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตตรงนี้เราตกลงกันแล้วว่า พี่ก็จะให้ผม สามพัน บาทนะครับต่องาน และ สามพัน บาทตรงนี้นะครับ ผมอยู่กรุงเทพแล้ว ผมอยู่กรุงเทพแล้วผมอยากถามว่าการเดินทางของผม คุ้มไหม กับการที่ไปเล่นคอนเสิร์ตตรงนั้นและผมก็ตัดสินใจที่จะไม่ไป นะครับ แล้วก็ใครที่
ไม่ต้องเป็น
ใครที่ บอกว่าผมค่าตัวแพงอย่าไปจ้างมันพูดแบบนี้เลยผมเห็นเลยนะ ผมยังแคปเดี๋ยวผมแคปเลย
แคปไปหมดแล้ว
ไอ้นี้เขาบอกว่า อย่าไปจ้างมัน ค่าตัวมันแพงอย่าคิดจะจ้างนะประมาณนี้พี่ติ๊กคิดค่าตัวแพงนะ พี่ติ๊กปิดกั้นนะไม่ให้ไปกับค่ายนี้นะ พี่ติ๊ก แบบนู้นแบบนี้แบบนั้น ผมบอกตรงนี้เลย ถ้าเกิดค่าตัวผมแพง ผมไปทุกรายการ ผมได้มาห้าร้อยบาทค่าตัวผมแพงไหม ค่าตัวผมแพงไหม ห้าร้อยบาท ไอ้นี้คือความในใจที่เก็บกดมาหนึ่งปีจากเด็กสิบห้าปีจนถึงสิบเจ็ดปีตอนนี้นะครับ และครอบครัวผม ตอนนี้ครอบครัวผมก็ไม่ได้จะ แบบ
ไม่ไม่ต้องอะไร
ไม่ได้
ใจเย็น
ครอบครัวผมไม่ได้จะอะไรมากนะครับผมผมบอกเลยไม่ได้เห็นแก่เงินไม่ได้เห็นแก่ได้
อืม
ผมทำงานเลี้ยงครอบครัวมาผมก็บอกเลย ผมทำงานเลี้ยงครอบครัวมาสามขวบ ขึ้นเวที ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะคุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนพาผมออกนู่นออกนี่ออกนั่น จนผมเปิดหมวก ดังมีชื่อเสียงขึ้นมา แล้วผมจนมีทุกวันนี้ผมได้เลี้ยงครอบครัวผม และผมไม่ให้ใครมารังแกครอบครัวผมผมบอกเลย ผมบอกแค่นี้ ผมเป็นเด็กผม ผมรู้ว่าผมเป็นเด็กแต่ผม ไม่อยากให้ใครมารังแกนะครับ และ นี่
เดี๋ยวที่ละประเด็นที่ประเด็นแบบนี้มาทีแรกมาก็อะไรมั้ง
อะไร เดี๋ยว แรงอะไรอีกเดี๋ยวแรงอะไร
อะไรก็มี
มัวไหมล่ะ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อ รายการ รายการละห้าร้อยบาท นะครับ รายการละห้าร้อยบาท ทุกคนไปดูเลยรายการละห้าร้อยบาทนะครับ YouTube ทุก YouTube หลังๆหลังๆนี้ รายการสองรายการหลังอะ พ่อเป็นคนโทรไป ไปบอกกับรายการเองว่า มันไม่พอนะห้าร้อยอะ ถ้าเอาแต่ขาแท็กซี่พี่น้องพันหนึ่งหมดแล้วขาแท็กซี่ จึงเขาไว้เรามาเลย
อืม
เรา มันเบื่อให้มาเลยพี่น้องกินแรกเรามาจากปัตลุงมากรุงเทพห้าร้อยขาเดินทางเราเป็นหมื่น ทุกรายการห้าร้อย คุ้มไหม แต่ผมไปออกรายการอื่นคุ้มไหม ผมเล่นแค่นี้ไหม เกณฑ์เกณฑ์ในใจผมบอกเลยอันนี้จบไปเลยอันนี้จบไปเลยประเด็นนี้ที่คนที่ถามว่าน้องเก้าห้าร้อยคืออะไรน้องเก้าห้าร้อยคืออะไรนี่ครับคือประเด็นอันนี้ตัดไปเลยนะครับห้าร้อย
ซึ่งก็
มาที่อันนี้เลย เมื่อกี้หนึ่งหมื่นผมคุยไปแล้วนะครับหนึ่งหมื่นไม่ใช่ค่าตัวนะครับหนึ่งหมื่นไม่ใช่ค่าตัวนะครับที่พี่เขาพูดมานะครับฟังดีๆนะครับ
ซึ่งคำนี้
แล้วก็
นี้ร้อยมามาดิโทรไปขอโทรไป
อืม อ่านี่นะครับ มาเลยประเด็นตรงนี้เลย คุณพ่อของน้องโทรมาขอแบ่งยอดวิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ด้วยคำพูดไม่เหมาะสม ผมจะพูดตรงนี้นะครับ ผมอยู่กันครอบครัวอยู่กันแม่อยู่กัน พอโทรไปบอกว่า ฮัลโหล ผมจะไม่ข้อเอ่ยชื่อนะครับฮัลโหล อ่ามีเพลงไปเป็นร้อยล้านวิวแล้วนะ มีอะไรยายน้องมั่ง ที่ที่ผมจำได้นะมีอะไรยายน้องมั่ง แม่แต่คำขอบคุณนี้ยังไม่มีให้น้องเลยนะครับ พอเล่นแค่นี้ ซึ่งคำที่ได้ยินมาจากผีเขาผีเขาเรียกว่าเพื่อรู้ไหม ผีเขาเรียกว่า โปรต้องการเท่าไหร่ อ่า พอต้องการเท่าไหร่ มันเป็นคำพูดที่ไม่น่าเล่นกับคนที่ มีอายุสูงว่า เล่นแบบนี้เล่นพี่น้องคิดคิดคิดเอาเองนะครับอันนี้ผมเล่นไงคิดเอาเองว่ามันสมควรเล่นไหมที่จะเล่นแบบนี้ว่า ต้องการเท่าไหร่พ่อจะเอาเท่าไหร่อ่ะแบบนี้พ่อจะเท่าไหร่ พอหลังจากแรงพอหลังจากแรงจังหวะพอหลังจากคุยเสร็จนะครับ พี่เขาขอบคุณผมมา ข้อที่ นี่คือหลักฐาน นะครับ ค่าตัวพี่เขาเพิ่งโอนมาตอนที่พ่อผมโทรไป นี่คือไม่ผมผมไม่ได้เรียกว่าค่าตัวผมไม่ได้เรียกว่าค่าตัวเลยนี่สองหมื่นเนี่ย มา มาฟังมุมมองของน้องก้าวบ้างนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่าฟังความข้างเดียวและมาด่าพ่อผมแบบนี้นะครับ ผมเก็บกดมาเป็นปีแล้วนะครับ เรื่องของผมจบไปนานแล้วแต่ว่าตอนนี้มันเกิดประเด็นอันนี้มาและไม่ได้เกิดจากครอบครัวผมที่เปิดประเด็น นี่นะครับ สองหมื่นที่พี่เขาโอนมานะครับมันอาจจะ สลับกัน พี่เขาโอนมาตรงนี้ แต่พี่เขาไม่ได้แคปด้านบนมาไงนี่ไงด้านบน ข้างบนนะครับนี่คือข้างบนแชทเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง หลังจากพ่อผมโทรแล้วนะครับ ถ้าพ่อว่างแล้วโทรโทรกลับหาพี่ได้เลยนะคะนะฮะ อ่ะ พอพ่อผมโทรเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปเสร็จแล้ว คือพอโทรเสร็จ พี่จะโอนตังค่าตัวให้น้องเพิ่มนะ เป็นน้ำใจจากพี่ ที่เพลงได้หนึ่งร้อยล้านวิว หนึ่งร้อยล้านวิวขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งเพลงนี้ขอบคุณที่ตัดสินใจมาร่วมฟิตเพลงนี้ พี่ไม่รู้นะว่าน้องไม่ค่อยอ่านแชทพี่ ขอให้น้องรู้ไว้พี่สาวคนนี้ยังเหมือนเดิมเสมอ ผมขอถามทุกคนเลยนะครับ ว่า ถ้าเกิดมีคนมาคุยกับคุณว่า ต้องการเท่าไหร่ คุยแบบนี้ต้องการเท่าไหร่ โอนมาสองหมื่น เป็นพี่พี่รับไหมครับ เป็นทุกคนน่ะทุกคนรับไหมสองหมื่นเนี้ย ผมรู้เลยนะที่ผมโอนกลับนี่คือเหตุผลที่ผมโอนกลับเพราะว่า รู้ไงครับว่าเขาไม่ได้ให้ด้วยใจ ผมขอถามหน่อยว่าถ้าเกิดพ่อผมไม่โทรไปพี่จะคิดถึงไหม พี่จะคิดถึงน้องคนนี้ไหม
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น้องเก้าเกริกพลได้พูดไว้สำหรับวันนี้สาระแนบันเทิงคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ